บอตะหักครับแมนครับมีแต่คนหักครับ ไอ้คนหักหลายๆคนสั่งหน่อยๆครับพี่น้อง <laughs> พรุ่งนี้เรามีงานถ่าย MV เช้านะครับ7 โมงเช้า ไปนี่กะบ่น่าจะได้นอนครับพี่น้อง บ่น่าจะได้นอน เพราะว่ามีถ่าย MV ครับถ่าย MV แล้วก็ไปใส่ตอง จำไม่ได้นะครับนี่ เล่นอยู่ไก่ใส่กะมาเด้อพี่น้อง บ่อยู่ตะผู้กอด คนกอดนะครับไอ้ไล่สวนตาผมเนี่ยผมบอกกุญแจไปส่งก่อน
สวัสดีครับนาตีรับช่วงต่อครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศระหว่างหลังเลิกงานนะครับเนาะ พบปะ FC แฟนๆหลังเวทีครับผม
เอา mini heart เดี๋ยวใครมีเอาท่านี้ก่อนท่าก่อน เอาพระเอกครับเดี๋ยว
หน้าเวทีคนเยอะไหมคนเยอะมากครับวันนี้หน้าเวทีคนแบบล้นหลามนะครับผม
อยากถ่ายรูปด้วยจังมาเด้อครับผู้ใดถ่ายรูป ช่างเด็กกอด นี่ครับกำลังใจยังไม่ได้กอดพยาบาลแม่นะครับถ้าได้กอดทั้งเดือหอมครับพี่น้องมาดิ
ก็บิ๊กเขาไม่มี
ก็เยอะนะครับนี่พระเอกนุกพงศลันนะครับก็มา ให้กำลังใจครับ พระเอกจากศิลปินภูไทยครับ ให้กำลังใจครับ ไอ้ใช่กำลังใจ ฝากว่าไอ้ฝากยังบ่ ฝากผลงานนะ
ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับบอสบิ๊กแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ศิลปินผู้ไทยด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กแล้วอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ศิลปินผู้ไทยด้วยครับผม
เนี่ย พระเอกครับ น่าคมครับพี่น้อง เนี่ยฝากพระเอกนะครับพี่นุกพงศลันนะครับ เนี่ยพระเอกสุดดำครับ ไอจุนบุญครับเก็บของอยู่ครับ มาดูพี่บอสเดี๋ยวเราจะพามาดูน้องๆ พี่น้องน้ำตาล แล้วก็กล้องนะครับกล้อง ไม่อย่าเข้าใกล้ลูก แม่แม่อย่าตกใจ
อะไร
นี่ครับ เบิ้งบรรยากาศเด้อพี่น้อง เบิ้งแต่เนี้ยเดียวกับย่านเบื่อครับ นะครับ บรรยากาศบรรยากาศ เอ็ดเนี่ย